สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมจังคลอมนะครับจาก เอ พับ จี นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างหูฟัง จี ห้าสามห้า เป็นตัวใหม่ของทาง Logitech ที่เพิ่งออกมานะครับ กับ จี เจ็ดสามสาม ซึ่งผมบอกเลยว่า สองตัวนี้มีความคล้ายคลึงกันอยู่ ด้วยรูปลักษณะภายนอก เห็นไหม ลักษณะภายนอกจะค่อนข้างเหมือนกัน หรือว่าเหมือนกันได้เลย แต่ข้อแตกต่างมีอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ ถ้าสมมุติเราจะปิดไมค์จะมีปุ่มอยู่ข้างๆสำหรับปิดไมค์ส่วนตัวนี้จะมีความสะดวกสบาย โดยการว่าที่เราจะปิดไมค์ถูกไหม เราแค่พับขึ้นก็ปิดไมค์แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ตอนนี้ครับสำหรับหูฟัง จี ห้าสามห้า ผมรู้มาอย่างหนึ่งว่า รูปลักษณ์ภายนอก นี่โฟมตรงนี้ทำมาจาก Memory Foam สายรัด คือแบบผม ผมลองใช้แล้วนะ รู้ว่ารู้สึกว่ามันสบายมาก น้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยสามสิบหก กรัม เอ่อ เราจะมาดูตัวปุ่มตัวรอบ หูฟัง ตัวนี้อย่าลืมบอกกันไว้ก่อนนะครับ เป็นหูฟังไวเลสซึ่งผมทราบมาว่า ชาร์จเต็มไวมาก ในการชาร์จเต็มหนึ่งรอบอะ หูฟังตัวนี้ใช้ได้ถึง สามสิบสาม ชั่วโมง สามสิบสาม ชั่วโมงนี่คือประมาณวันกับอีกครึ่งวันเลยนะ วันกับอีกครึ่งวัน เออ ถือว่าเยอะมากนะสำหรับการชาร์จครั้งหนึ่ง คือคุณชาร์จไปเลย เสร็จแล้วคุณใช้ได้อีกวันกว่า อ่า ส่วนตัวรอบหูฟัง ของตัวนี้นะครับ จี ห้าสามห้า ปุ่มเปิด เพิ่มลดเสียง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของที่ชาร์จ หรือว่าต่อสายอะไรประมาณนั้น อย่างที่ผมไปบอกไปตอนแรกนะครับ ตัวนี้จะไม่มีปุ่มเปิดปิดไมค์แต่จะเป็นการ เอาลงคือเปิดใช้งาน เอาขึ้นคือปิดใช้งาน แล้วก็ วัสดุก้านไมค์ของนี้นะครับ จะเป็นยาง คุณสามารถแบบเขาเรียกว่าอิสระ อิสระได้เลยเห็นไหมเออ คุณอยากให้มันไกลๆปากหน่อย แต่ถ้าสมมติใครอยากให้แบบเสียง boxing หน่อยๆก็เออ พับมาเสียง boxing boxing เออ สวัสดีครับสุดสวยแบบเนี้ย เออ ผมว่าถือว่าดีนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพูดโดยรวมภายนอกเพียงแค่นี้นะครับ แล้วผมจะไปลองใช้ แล้วจะมาบอกว่าข้อดีต่างๆ มันมีเป็นยังไงมั่ง ครับ สวัสดีครับสุดสวย
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อเฮียนี่ เอาเสียงกูไม่หล่อ
เอาหล่อหล่อหล่อ
ไอ้เฮียเสียงกูหล่อปะ
หล่อมากเลยครับ
แล้วสุดหล่อตาตึงไหมครับคุณ
หล่อสามศพอ่ะดิ
เอาเฮียปากดี มึงว่าเสียงกูหล่อปะวะเพื่อน
หล่อหล่อหล่อ
ฮัลโหลแล้วถ้าสมมติกูเข้า จี ที เอ ไปแบบสวัสดีครับสุดสวย
ไอ้ยมาเหลืองมาเหลืองมากู
ไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับ
มาเหลืองมากู
สนใจมาทำ ทำอะไรที่อยู่กันสองคนกับผมไหมครับ
ออลลี่แฟนเหรอ โอ้ยสาวติดเลยเสียงไม่ทำไมหล่อขนาดเนี้ย
ใช่หรอ
เชี่ยเหลือเชื่อว่ะ
คือแบบเขินเลยถ้ามุดกูแล้วถ้ามุดกูจีบมึงอะ
โอ้โหกูกูชอบผู้ชายเลยอ่ะได้ยินเสียงเนี้ย
ผมมันยาวเลยกูไม่ชอบมึงแล้วหนึ่ง
เอา เมื่อกี้เสียงหลังตึกไอ้กูไปไหนวะ
เอาบ้านนี้ก่อนบ้านตัวเดียวเหรอ
มาเข้าบ้าน
นี่ผมก็ตัวเดียว
เธอรู้ไหมเธอขึ้นมา
ยังไม่ได้ดูเลย
ในวันนั้นเรา
อืม
เราเคยมี ใช้ทุกนาที ให้มีความหมายกับคนทุกทางสุดท้ายเธอต้อง ปล่อยมือ ก็หลังจากที่ไปทดลองใช้งานจริงๆมาแล้วนะครับผมจะมาสรุปข้อดีให้ฟังว่า มีอะไรมั่งหนึ่งเลย ราคาตัวนี้ถูกกว่าเจ้าตัว จี เจ็ด สาม สาม โดยมีราคาเพียงแค่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าสำหรับหูฟังไวเลสผมถือว่าคุ้มค่านะครับ ด้วยเสียงด้วยเสียงของไมค์วัสดุความสะดวกสบาย ผมถือว่าตอบโจทย์ ต่อไปนะครับ ข้อดีที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลย ก็คือเรื่องน้ำหนัก โดยมีน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยสามสิบหก กรัม ซึ่งถือว่าเบามากนะ เนี่ยคุณถือเดินไปเข้าห้องน้ำ ใส่ไป คือแบบผมคิดว่ามันแบบสะดวกสบายแล้วคือแบบไม่ได้หนักหัวจนเกินไปหรือว่าแบบเออผมถือว่าโอเค เรื่องของแบตเตอรี่ เขาบอกว่าในการเต็มหนึ่งครั้งอะชาร์จได้ไวมาก แล้วมีระยะเวลาในการใช้งานถึง สามสิบสาม ชั่วโมง ผมถือว่า ยาวๆเลยนะ อืมอ่าจากลองเมื่อกี้นะครับ จากผมที่ลองทดลองเล่นเกมเมื่อกี้แล้ว ผมคิดว่าเสียงดีมากเลยนะ เสียงเบสแน่น เสียงที่ให้ออกมาชัดเจน ชัดเจนนี่หมายถึงแบบว่าแยกเสียงว่าเป็นเสียงเท้า เป็นเสียงรถ หรือเป็นเสียงน้ำอะไรสักอย่าง อ่า ผมว่าเป็นการแยกเสียงที่ ออกมาชัดเจน แล้วมีเสียงที่แน่น นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเค เอ่อ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากหูฟังตัวนี้ไปด้วย Logitech จี ห้าสามห้า นะครับผม ก็อย่าลืมเชียร์พวกเรา เอ พี จี ด้วยนะครับ ส่วนผมแชมป์โคลอฟ ในทวิตหรือแฟนเพจฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ